โอเคนะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะมาสร้างซองอั่งเปามูลค่า สี่สิบห้า บาทเนาะใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับก็อย่าลืมมาร่วมกิจกรรมของ TrueMoney Wallet นะครับล่าสุดเนาะในสองลิงก์กิจกรรมนะครับแอดจะขออนุญาตแปะไว้ใต้คำอธิบายวิดีโอนะครับสามารถกดเข้าไปดูได้นะครับเพราะว่า หนึ่ง คนเนี่ยจะได้รับ หนึ่ง สิทธิ์นะเพราะงั้นเนี่ยก็ มาดูในส่วนของกิจกรรมใหม่นะเป็นกิจกรรมมาใหม่นะครับกิจกรรมของ TrueMoney เนาะก็เริ่มแล้วนะครับใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็กดไปที่ลิงก์ใต้คลิปนะตรงลิงก์เข้าร่วมกิจกรรมนะครับกดเข้ามาแล้วก็ทำการโอนเงินหนึ่งสตางค์ให้กับเพื่อนเนาะซึ่งตรงนี้จะเป็นเงินจากกิจกรรมนะครับเงินฟรีจากกิจกรรมเนาะ ซึ่งวันนี้นะครับก็จะมาสร้างซองอั่งเปานะครับมูลค่า สี่สิบห้า บาทเนาะจำนวนคนที่รับเนี่ยขอเป็นแบบสุ่มแล้วกันนะครับ รูปแบบนะครับก็จะเป็นแบบสุ่มเนาะคนที่รับขอสักประมาณ ยี่สิบเก้า คนแล้วกันนะครับคำอวยพรนะครับ เอาโบนัสไปรัวๆแล้วกันนะครับนี่ อายุซองประมาณ สิบสี่ วันเนาะเดี๋ยวจะสร้างซองมูลค่า สี่สิบห้า บาทนะครับคนที่รับก็คือ ยี่สิบเก้า คนนะครับรูปแบบการให้เนี่ยก็จะเป็นการสุ่มจำนวนเงินนะครับ ก็ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ วิธีการรับเนาะในส่วนของตัวนี้เดี๋ยวแอดจะขออนุญาตสร้างซองอั่งเปานะครับ ส่วนวิธีการรับนะครับตัวนี้นะครับใครที่ อยากจะรับในส่วนของ ซอง TrueMoney Wallet นะครับจำนวน สี่สิบห้า บาทตัวนี้นะครับก็ จะมี Facebook Fanpage นะแอดจะไปทิ้งไว้ให้เนาะ ในส่วนของทิ้งไว้ใต้คำอธิบายวิดีโอสามารถเลื่อนไปดูได้นะครับ กดมาที่ Facebook Fanpage เสร็จเนาะก็จะมีการโพสต์นะครับแล้วก็ แอดก็จะไปลงลิงก์ให้นะครับตรง รูปภาพเลยเนาะตัวนี้ก็จะทิ้งไว้ให้ตรง Facebook Fanpage นะครับก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็สร้างซองเรียบร้อยนะในส่วนนี้ใครจะสแกนก็ได้นะเพราะว่าอายุซองเนี่ยอยู่ที่สิบสี่วันเนาะก็ คลิปนี้น่าจะออนประมาณวันสองวันเนาะก็น่าจะออนแล้วนะครับก็ สแกนก็ได้หรือว่าใครจะจะ มากดรับเนี่ยตัวนี้ก็เข้าไปที่ Facebook Fanpage ก็ได้นะครับตัวนี้ก็ ประมาณนี้เนาะในส่วนของตัวนี้นะครับอย่าลืมนะครับใครที่ยังไม่ทำการไปร่วมกิจกรรมของ TrueMoney Wallet นะครับล่าสุดเนี่ยตัวนี้ก็ คลิกลิงก์ใต้คลิปได้นะครับในส่วนของลิงก์ตัวนี้นะครับก็จะเป็นการเข้าร่วมกิจกรรมเนาะจะได้รับหนึ่งสิทธิ์ด้วยนะ ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการอัปเดตล่าสุดเนาะวันนี้ก็มาสร้างซองอั่งเปาประมาณนี้ใครที่อยากให้สร้างเท่าไหร่นะในสองคลิปหน้าก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปวิดีโอเลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่ดูอยู่ฝาก ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับหนึ่งแชร์หนึ่งคอมเมนต์นะครับพูดคุยกันได้ใต้คลิปวิดีโอเลยนะครับ ก็อัปเดตนะครับข่าวสารในส่วนของกิจกรรมของ TrueMoney Wallet มาใหม่แล้วตัวนี้ก็ รบกวนเพื่อนๆด้วยนะตัวนี้ก็ลองเข้ามาศึกษาดูได้นะครับในส่วนของตัวนี้นะครับมีกิจกรรม ก่อนสิ้นปีเนาะเป็นกิจกรรมวันคริสต์มาสนะครับวันปีใหม่เนาะตัวนี้ก็ ลิงก์เข้าร่วมลิงก์กิจกรรมนะครับอยู่ใต้คลิปเลยนะครับสำหรับคลิปนี้แอดต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากที่ เข้ามารับชมในสองคลิปวิดีโอนี้ทุกคนทุกท่านครับ